โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีสวัสดีกับคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Lucky Clover Lady จากค่าย พี จี นะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเกมนี้นะ แม่สาวน้อยอ่ะเกมแม่สาวน้อยอ่ะโอ้โห มาวันนี้ก็เอ้ยแป๊บหนึ่งคนดู สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะพาไปดูตารางการจ่ายของเขาก่อนนะจ๊ะคนดู เผื่อไว้เผื่อไว้ อ่านี่เป็นสัญลักษณ์ scatter นะจ๊ะคนจ๋าไม่มีตัว Y มีดอกทองนะจ๊ะไม่ได้ด่านะ ไม่ได้ด่านะจงนะจ๊ะนี่เขาก็เขียนไว้สัญลักษณ์ cover นำโชคอืม อันนี้เป็นตัวแพงที่สุดเลยนะจ๊ะที่ผงเนี่ยสาวน้อยอะ่ะ นี่เป็นตัวราคาถูกที่สุดนะจ๊ะคนดูจ๋า นี่ซื้อฟรีได้ด้วย scatter สามตัวถึงจะเข้า feature หรือว่า free game นะสิบห้ารอบเลยโอ้โหยี่สิบห้าหมุนเลยเหรอ โอเคจ้าวันนี้ก็ขอไปกันไปยี่สิบบาทแล้วกันนะจ๊ะคนดูจ๋ามาเลยจ้าสิหมุนไปก่อน มาดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่าสิหมุนนะโอ้โห โอ้โหด็อกเตอร์ โอ้ย อ่าจังหวะนี้มาสามบาทแล้วจ้ะคนดูจ๋า จังหวะนี้ มาหนึ่งบาทนะจ๊ะ โอ้โหเกินไปด็อกเตอร์ โอ้โหตัวคงตัวเคมาแล้วนะจ๊ะคุณจ๊ะเออจะเต็มกระดานหรือเปล่า จะเต็มกระดานหรือเปล่าโอ้โหมาไปสิบบาทเออก็ถือว่าได้อยู่ ได้กำไรอยู่เด้อเออจังหวะนี้มาไหมยังไม่มา ใจเย็นไว้นะจ๊ะโอ้โหคนโด แต่ละที่ดาวทองมามาเฮ้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอือตัวเอ สามร้อยบาทโอ้โหคนดูจ๋า โคตรสุดอะโอ้ย โอเคมาขอซื้อแกบไปสิบบาทแล้วกันนะจ๊ะคุณจ๊ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทมันจะได้หรือเปล่ามาดูกันนะจ๊ะมันจะถึงที่เราซื้อไปหรือเปล่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาท สิบห้าหมุนเลยนะ สิบห้าหมุนเลยนะจ๊ะมันต้องถึงแหละยังไงต้องถึงแหละ เออดอกแรกเป็นไง มาโอ้โหดอกแรกก็ได้แล้วว่ะจ้า อ๋อจ้าเออเออ มาคุณเป็ดเข้าไปเท่าไรเอ่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสวยงามจ้ะ ด็อกเตอร์จังหวะนี้มาไหม เปลี่ยนไปเราตัวเคตัวเคอะไรก็ไม่รู้เลยจ้ะคุณจ้าคุณสามเข้าไปสิบห้าบาท โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก ด็อกเตอร์จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดจ้าคุณจ๋า จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดเอ่ยโอ้โหเกินปุยมุ้ย เกินปงมงปุยมุ้ยนะจ๊ะอะไรไม่รู้แล้วจ้ะโอ้โหจังหวะนี้ เอาละค่ะคุณดูจังหวะนี้หกหมุนนะจ๊ะโอตัวคงตัวเคมาแล้วจ้ะ มาให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอะไรอะไรโอ้โหสวยงาม แต่ว่าตัวคุณไหมมาจ้ะแต่ตังจ่ายอ่ะ อ่าฮะเปลี่ยนมาไหมเปลี่ยนดีไหมจ๊ะ สงสัยจะไม่เปลี่ยนแล้วอ่ะฮะเปลี่ยนสิว่าตัวคงตัวเคเออตัวเอตัวอะไร ตัวอะไรนี่โอ้โหย แกเป็นใคร จะช่ำมาทำไมอะไรเนาะอะไรเอ่ยโอ้โหยเกินปุยมุยคนดู ตัวเอนะจ๊ะอุ้ย ทำไมตัวคุณไม่มาเลยวะโอ้ยมันจะถึง จะร้อยทุยจะร้อยห้าสิบมาเนี่ยโอ้ยเหลือแค่หมุนสุดท้าย ป้าขาดทุนแน่ๆเลย โอ้โหแต่ว่าแม่สาวน้อยของเราไม่ทำให้ผิวหวานเลยนะ รอบนี้รอบเดียวแหละน่าจะเป็นรอบนี้รอบเดียวแหละเนาะ เนาะมาดูเงินรวมของเราสามร้อยสามสิบห้าบาทขาดทุนไปล้วนๆโอเคจ้าวันนี้ก็เออทุยอะไร อะไรไอ้แล้วก็รีบเกินมาขอเปิดที่เออ ขอไหลนอกยาวๆเลยนะจ๊ะขอเปิดเทอร์โบแล้วกันนะจ๊ะคุณจ๋า ขอไหลนอกยาวๆเลยนะจ๊ะคนจ๋ามันจะท้ายพายุโรมันจะ มันจะท้ายพายุโรมันจะท้ายพารามาดูกันเลยนะ ไหลนอกไปห้าสิบหมุนไปเลยจุดจัว จุดจัวเยื่อเลยนะจ๊ะโอ้โหจังหวะนี้ไป โอ้โหคนดูจ๋าจังหวะนี้มาไหม เอาละค่ะจังหวะนี้มาห้าบาท ห้าบงห้าบาทโอ้ยนอ นอคนดู ป้าด็อกเตอร์ อ่าฮะเอาละค่ะคนดู จังหวะนี้ก็ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้ะไหลเลยจ้ะ โอเคจ้าไหลยาวๆเลยนะไหลยาวๆเลยนะจ๊ะ โอ้โหเกินไปด็อกเตอร์ ป้าดคูณสองสิบบาท ทำอะไรได้เอ่ยเอ่ยอุ้ย ถ้าตัวนี้มาคงดีล่ะ อืมเราไม่เห็นแม่สาวน้อยของเรามาเลยนะจ๊ะ แม่สาวน้อยของเราวันนี้ไม่มาเลยจ้า ด็อกเตอร์จะเต็มกระดงกระดานหรือเปล่าว่าจะเต็มอะไรเอ่ยโอ้โหจะเต็มคาราเบลหรือเปล่า ซิคิซิคาปูชิโน่ เอสเพรสโซ่โอ้โหคนดู เอเราก็บ้าบอแล้วจ้ะประเด็น ประเด็นคือบ้าบงบ้าบอแล้วนะจ๊ะ โอ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคนดู โอ้ยเกินไปด็อกเตอร์ เกินไปด็อกเตอร์ โอ้ยแม่สาวน้อย โอ้โหจะมาหรือเปล่าจ้าจะมงจะมาหรือเปล่าจ้าคุณดูจ๋า โอ้โหจังหวะนี้ก็ไหลอยู่เรื่อยๆเลยจ้ะ ไม่หยุดไม่หยอกเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋า ถ้าแม่สาวน้อยของเรามานี่บอกเลยว่าสุดจัดปรับบอกเลยนะคุณดูนะดูไว้ ดูเอาไว้ก่อนเฮ้ยอะไร อะไรเอ่ยคุณดูจ๋าจังหวะนี้ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้ะ จังหวะนี้ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้ะลูกแม่ โอ้ยเกินเอาสักย่อยเลยทำมา ขอต่อที่ห้าสิบหมุนแล้วกันนะจ๊ะ ต่อใกล้ที่ห้าสิบหมุนแล้วกันนะจ๊ะมาดูว่ามันจะอ่ะ มันจะเท่าไหร่กันเชียวโอ้โห คือยังไง คือยังไงเอ่ยคนดู อ่าฮะ ด็อกเตอร์ ป้านคนดูจ๋า โอ้โหย อ่าฮะ ด็อกเตอร์จังหวะนี้มาไหม จังหวะนี้มาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ยโอ้โหคนดู ปาด โอ้โหไม่มงไม่มาไม่อะไรเลยนะจ๊ะคุณดู ประเด็นคือมันไม่อะไรเลยจ้ะคุณดูจ๋า อ่า อือหือ ไม่อยากจะบอกเลยจ้า ไม่อยากจะบอกเลยจ้าคุณดู โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคุณดู มันคืออะไรนี่มันคืออะไรนี่ โอ้โหไม่ใช่หน่ไม่ใช่หน่ ป๊าด ปฏิโถ คนดูไรขนาดนี้โอ้โหมันจะได้กำลงกำไรไหมเนี่ย แม่สาวน้อยวันนี้ไม่เอาเรื่องเลยว่ะคุณดูจ๋า แม่สาวน้อยของเราไม่มีอารมณ์มั้ง เนาะ เนาะ ไม่อยากจะบอกเลยจ้าไม่อยากจะบอกเลยนะเออด็อกเตอร์ยี่สิบสองบาท โอ้โหคนดู อือหือวันนี้มันจะดงกำไรกำลงกำไรอะไรไหมจ๊ะ โอ้โหอะไรเนี่ย ด็อกเตอร์มาตัวอะไรตัวอะไรไม่รู้นะตอนนี้ อืม โอ้ยตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะรู้อยู่ก็ เราเป็นตัวสำรองจ้ะอ้ายอะไรเนี่ย โอ้โหพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะจ๊ะคุณดูจ๋าจังหวะนี้ จังหวะนี้พูดอะไรแล้วจ้ะโอ้โหคนดูอ่ะขอซื้อละกันนะจ๊ะเจ็ดร้อยห้าสิบยังไม่ยอม ยังไม่ยอมจ้ะ ซื้อต่อเลยจ้ะไม่ยอมหรอก ไอเราไม่ยอมนะจ๊ะ โอ้ยด็อกเตอร์ ป้าคนดู โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย เออคุณสามเข้าไปสามสิบบาทคุณดูจ๋าจะได้กำลงกำไรไหมเนี่ย เมื่อกี้คือยังไม่เข็ดเลยนะ เจ็บแค่รอบเดียวยังไม่เข็ดหรอกมันต้องเจ็บหลายๆครั้งถึงจะชิมโอ้โห เจ็บจี๊ดเลยนะจ๊ะ อือหือ โอ้ยคนดู ตัวเคมาเต็มกระดานทุยเต็มกระดานเลยนะจ๊ะคุณจ๊ะเออเปลี่ยนไปอะไรไม่รู้เรื่องเลยจากก้นโตก้นตามมาสองร้อยห้าสิบบาทไปเลยจุดๆยั่วๆเลยจ้า เออเหลือแค่ห้าหมุนสุดท้าย ไอเราครั้งนี้ต้องเจ็บจี๊ดอีกแล้วจ้ะคุณดูจ๋า อือคนดู เออเฮ้ยช่วยอะไรไม่ได้หรอกจ้ะคุณส่งเข้าไปห้าบาท มาทำไมเอ่ยห้าบงห้าบาทโอ้โหย อ่าด็อกเตอร์ โอ้โหยคืออะไรคืออะไรนี่ มันคืออะไรนี่คนดู เออหมุนสุดท้ายมันจะได้โอ้โหน้อยกว่าเมื่อกี้อีก เฮ้ยพอละกะ รอบเดียวปอคนฮาวนี่ใส่ไปนี้โอเค วันนี้ก็ขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะไปเลยนะจ๊ะบ๊ายบาย